ผมยังจำวันนั้นได้ดี ลูกชายคนมีฐานะดีอย่างผม ไม่เคยแม้แต่จะคิด ในเศษเสี้ยวของหัวสมอง ว่าต้องมาอยู่ในที่กันดารกับลุงแก่ๆที่พ่อนับถือราวกับพี่ชาย ผมไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมคนระดับพ่อต้องผูกมิตรกับคนที่ฐานะแตกต่างกับเรา ราวฟ้ากับดิน แถมยังชมนักชมหนาว่าที่ได้ดิบได้ดีมาจนทุกวันนี้ เพราะได้บทเรียนดีๆจากชายแก่คนนี้นี่แหละทำไมพ่อไม่ถามผมสักคำ ถ้าพ่อถาม พ่อจะรู้ว่าผมไม่อยากทิ้งชีวิตอันสวยหรู เพื่อมาชื่นชมต้นไม้ใบหญ้า ทำไงได้ในเมื่อพ่อจับได้ว่าผมใช้เงินพ่อไปกับเรื่องไร้สาระ เที่ยว ดื่ม ใช้ชีวิตเสเพไปวันๆ
เป็นไงเมื่อคืนหลับสบายดีไหมคงชินกับที่นอนนุ่มๆแอร์เย็นๆบ้านใหญ่ๆขอโทษด้วยนะเราปลูกบ้านแค่พออยู่พออาศัยเท่านั้นเองความจริงแถวนี้ก็เย็นดีนะได้อากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้พวกเนี้ยมาจะพาไปเรียนรู้ศาสตร์ของพระราชาที่นี่อยู่กันอย่างพอเพียงคือพอกินพอใช้ปลูกต้นไม้หลายชนิดต้นหนึ่งตายต้นอื่นยังเก็บกินได้
เอาพี่รวย ได้แค่เนี้ยพี่
แค่นี้ก็พอกินแล้วอยู่กันแค่สองคนนี่เอง
ใช้ปุ๋ยเคมีสิพี่ มันจะได้เยอะหน่อย
ข้าไม่เอาได้หรอกข้าไม่ชอบ
ใจนะ ขึ้นมากินข้าวกันก่อนแล้ว วันนี้ได้ปลาตัวใหญ่มาจะแกงให้กินนะ
ขอบใจเอาไว้วันหลังดีฝ่าจ้า
จ้า
ทำไมต้องให้ของเขาฟรีๆ
เอ็งเชื่อเรื่องบุญเรื่องทานไหมล่ะ วันนี้เราให้ของเขาวันหน้าเผื่อมีเรื่องอะไรที่จะให้เขาช่วยเขาอาจจะช่วยเหลือเรา
ทำไมไม่เอาอย่างน้าคนเมื่อกลางวัน เขาได้ต้องเยอะ
อย่าอิจฉาผลผลิตของคนอื่นจนลืมดูแลผลผลิตของเราเอง ต้องอดกลั้นต่อกิเลสรอบตัวเรา
รู้ไหมตาแก่สมัยก่อนเนี่ยเป็นนักเลงหัวไม้สำมะเลเทเมา ดีนะ มาสำนึกได้ในตอนที่บวชให้แม่
ทีแรกก็ทำอย่างคนอื่นน่ะ ตอนหลังถึงมาเปลี่ยน เลิกใช้ปุ๋ยและสารเคมีทุกชนิดมาใช้ปุ๋ยคอกแทน ไม่ต้องจ้างรถไถ ใช้สองมือสองขาของเราเอง ที่พอทำไหวไม่เกินกำลังของเรา
ต้องพึ่งตนเองให้ได้ ในหลวงท่านเคยสอนว่า ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา ถ้าเรายังมีปัญญาและความอดทน
ฟังดูแล้ว วิธีแบบนี้ก็พอจะเข้าท่าอยู่หรอก แต่อยากรู้จริงๆว่าทำแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะรวยสักที
พวกเองคิดผิดที่คิดว่าตัวเองรวย ชาวสวนชาวไร่ชาวนา มีผืนแผ่นดินเป็นที่ทำงาน
ในขณะที่พ่อมีพื้นที่ทำงานแค่ห้องสี่เหลี่ยม อาหารที่ชาวสวนชาวบ้านกินหาได้ตลอดเวลารอบๆบ้าน โดยไม่ต้องไปซื้อ แต่บ้านผมมีแค่ตู้เย็นเป็นที่เก็บอาหาร ชาวสวนชาวบ้าน เวลากินก็มีเพื่อนคุยพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ ลูก แต่ผมสิ ต้องนั่งบนโต๊ะอาหารที่ยาวเหยียด แล้วมีเก้าอี้ว่างเปล่าทั้งสองด้าน ลูกชาวสวน ซ้อนท้ายจักรยานพ่อ ต้องเกาะเอวไว้ให้แน่น เพื่อจะได้ไม่ตก ในขณะที่ผมนั่งรถคันใหญ่ อยู่ด้านหลัง เพียงลำพัง ชาวสวนมีรั้วเป็นต้นไม้ที่ยาวสุดลูกหูลูกตา น่าสงสารบ้านผม ที่มีแค่กำแพงกั้นบนพื้นที่ไม่กี่ไร่ แล้วแบบนี้ ใครคือมหาเศรษฐีที่แท้จริง